สระแล้ว ผมต้องถึงเวลาอันสมควรเลิกแล้ว เดี๋ยวแหละ วันเนี้ยได้สระแน่ สวัสดีค่ะ ชอบดูคลิปพี่อุ้มตอนแข่งขัน โอ้โห ถือว่าเป็นคลิปที่เก่ามาก สระเถอะ <laughs> มันดูเหนียวใช่ไหม <laughs> ทุกคนไม่ต้องบอกว่ามันดูเหนียว อุ้มรู้ <laughs> ทราบดี เราก็ต้องไปฉีดโบท็อกกรามนะคะ เพราะกรามออก ช่างมัน ฝากทุกคนกดตะกร้าได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาดู อย่าลืมมาแฟนมีตนะ มีข้าวต้มไหม เออว่ะ ทุกคนอยากกินข้าวต้มเหรอ อุ้มจะได้ไปเอาให้ พี่อุ้มหนูไม่มีเงินกินข้าว แต่หนูจะซื้อของให้พี่ โอ้โห บุญคุณครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก หมูฝอยอร่อยมากจริง โคตรอร่อยอ่ะ คือให้อ่ะ ก็ที่หนึ่งอ่ะ วันนี้ที่ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ให้เห็นนะ คือที่จริงมันเอือดมากอะ เมื่อตอนบ่ายอะค่ะ ก็เลยให้มาเจอกันตอนนี้ ถามว่าตอนนี้เอือดไหม เอือดมากเหมือนกัน แต่มันยังมีฟิลเตอร์ช่วยเราอยู่ <laughs> เอ้า เขาแจ้งแล้วเหรอ อ๋อ คือเราอะค่ะ เราเปลี่ยนสถานที่นะคะ สถานที่จัดงานแฟนมีต ตอนนี้เขาเปลี่ยนสถานที่นะคะ แต่จะบอกว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นแน่นอน เพราะว่า เรื่องที่นั่งอะค่ะ เวลาที่เรามองไปบน stage อย่างเงี้ย มันจะเห็นแบบครบเครื่องมากกว่า Speak English please Okay ทุกคนติดอะไรไหมที่เราเปลี่ยนสถานที่บางไปด้วยได้ปะได้ค่ะ บางซื้อได้เลยนะ Lisa, can you teach me Japanese? Lisa, hi hi. รอเจอนะคะ ได้เลยที่ใหม่เลิศมาก ใช่ไหมทุกคนคือตอนที่รู้ว่าเขาเปลี่ยนสถานที่อะค่ะ ตกใจมาก มีแต่ติดพี่งำ <laughs> คือเปลี่ยนสถานที่รู้เห็นสถานที่แล้วรู้สึกว่าโห จึ้งอะ ไม่ติดอะไรพี่ติดขอบเวทีก็พอ ทุกคนเห็นหรือยังให้ดู ดูสิ <laughs> ดู อ่ะ ให้ดู ดู <laughs> เละอะ เละอะ แล้วก็ได้ตรงตำศอก <laughs> อันนี้ไม่ใช่ซ้อมเต้นนะคะ อันนี้ที่จริงเป็นซ้อมมวย คือที่จริงแล้วเราไม่ได้เต้นกันนะคะ ที่เห็นอันเนี้ย คือเรามีโชว์ไทยไฟท์นะคะ ต้องมาลุ้นกันว่าคนที่อุ้มต่อยด้วยเป็นใคร เปลี่ยนสถานที่เป็นที่เอเชียทีคค่ะ ใช่ไหม บางระจันของจริงๆ ดูสิ โคตรอะ เจ็บมาก สวัสดีค่ะ ชอบเดินแบบสวยมาก ขอบคุณค่ะ มาดูแม้วันที่ 20 กรกฎาคม ทุกครั้งที่หนูเดินขึ้นไปบนเวที หนูจะเดินให้เหมือนเดินแบบเลย เอาไหม ดีดีใกล้กว่าเดิมใช่ไหมล่ะ มันใกล้กว่าเดิมด้วย แล้วก็ ที่นั่งมี layer รอถูกหวยนะ แต่ยังไม่ซื้อฮอป แต่ที่เอเชียที stage เขาดีจริง ตอนที่หนูเห็นว่าเป็นที่เนี่ย หนูก็แบบฮ่อจริงวะเนี่ย จึงจึงจึงเลยล่ะ จึงจึงเลยล่ะ เลื่อนเลื่อนเลยล่ะ อุ๊ย จะเลย <laughs> มี layer custom มีในส่วนของ salted caramel เฮ้ย หาทาลิปหม่งลิปมันสักหน่อยดีกว่า มันดูมันจะเป็นลม เป็นในส่วนของ หาอะไรทาปากสักหน่อย โอ้ลาสวยมาก thank you บางทียูค่อยชมไอตอนแต่งหน้าดีๆก็ได้นะสวยอะ <laughs> ทุกคนรู้ป่าวว่าวันนี้ที่จริงอะอุ้มอาบน้ำนะตอนเช้าอะ อุ้มอาบน้ำนะ แต่สภาพที่อุ้มไปถึงอะอุ้มเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำเลยอะทั้งที่บางครั้งอะตอนเช้าอุ้มไม่ได้อาบน้ำด้วยซ้ำยังไม่มอมขนาดนี้เลย <laughs> อย่าขำค่ะ เราก็เป็น คุยกันตรงๆ Thank you Ivan. Thank you so much. Thank you. Miss you นะคะ I hope you are ความลับราชินีถูกเปิดเผย เฮ้ย Are you GL? I'm girl. I'm a normal girl. Good face? No, <laughs> it's bad face but not good face นะคะ ไม่ได้ฟังพี่อุ้มพูดคุยนานมาก เออ คือทุกคนตอนเนี้ยคือ อุ้มไม่มี passion ในการถ่ายรูปเลยอะเชื่อปะ มีนายังมี passion ในการถ่ายรูปมากกว่าอุ้มนะตอนเนี้ย อุ้มแบบปกติอุ้มออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบถ่ายมีเก็บ mood เก็บอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย